นี่คือระบบขีปนาวุธ Chaparral ของไทย อาวุธป้องกันภัยทางทะเลที่ทรงพลัง ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเครื่องบินและขีปนาวุธของศัตรู เป็นรุ่นประจำเรือของขีปนาวุธอเมริกัน มิม เจ็ดสิบสอง Chaparral ซึ่งกองทัพเรือไทยนำมาใช้เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันทางอากาศ Sea Chaparral ถูกติดตั้งบนแท่นยิงแบบหมุน ซึ่งสามารถบรรทุกขีปนาวุธได้สี่ลูกพร้อมกัน เมื่อภัยคุกคามปรากฏขึ้น ระบบจะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ล็อกเป้าหมาย และทำการยิงทันที ในขณะที่ปล่อยยิงเปลวไฟและควันหนาทึบปกคลุมทั่วดาดฟ้า ขีปนาวุธพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความเร็วสูงสุด ระบบติดตามความร้อนจะจับความร้อนจากเครื่องยนต์ของศัตรู และพุ่งตรงเข้าสู่เป้าหมาย เพียงไม่กี่วินาทีขีปนาวุธก็เข้าถึงเป้าหมาย การระเบิดอันรุนแรงทำลายเครื่องบินหรือขีปนาวุธของศัตรู กระบวนการนี้รวดเร็วและทรงพลัง จนศัตรูแทบไม่มีโอกาสรอดพ้น ท่ามกลางท้องทะเลเปิดกว้างระบบนี้คือเกราะป้องกันอันแข็งแกร่งของกองเรือ กองทัพเรือไทยเพิ่มขีดความสามารถด้านการป้องกันภัยทางอากาศอย่างมหาศาลด้วยระบบนี้ ทั้งในการซ้อมรบและสถานการณ์จริง มันได้พิสูจน์แล้วถึงความแม่นยำและความรวดเร็ว การยิงขีปนาวุธ Chaparral เป็นภาพที่น่าตื่นตา ไฟแสงและพลังการระเบิดสะเทือนบรรยากาศเหนือท้องทะเล นี่คือช่วงเวลาที่กองทัพเรือไทยประกาศต่อโลก ว่าพวกเขาพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศทุกรูปแบบ ระบบขีปนาวุธนี้ไม่ใช่เพียงแค่อาวุธ แต่ยังเป็นคำเตือน ว่าชายฝั่งและน่านน้ำของไทยปลอดภัย ระบบขีปนาวุธ Sea Chaparral ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธเชิงรุก แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการป้องกันประเทศ ที่แสดงถึงความพร้อมของกองทัพเรือไทยในการเผชิญหน้ากับภัยคุกคามสมัยใหม่ การปฏิบัติการแต่ละครั้งเต็มไปด้วยความแม่นยำ ลูกเรือได้รับการฝึกฝนมาอย่างเข้มงวด ทุกขั้นตอนตั้งแต่การตรวจจับเป้าหมาย ไปจนถึงการปล่อยขีปนาวุธ ล้วนเป็นไปอย่างเป็นระบบและรวดเร็ว เสียงคำรามของเครื่องยิงผสมกับแรงระเบิด สะท้อนก้องไปทั่วทะเล สร้างภาพลักษณ์แห่งพลังอำนาจ ที่ไม่เพียงป้องกันกองเรือ แต่ยังป้องกันเกียรติภูมิของประเทศ กองทัพเรือไทยได้ใช้ Sea Chaparral ในการซ้อมรบขนาดใหญ่หลายครั้ง เพื่อทดสอบความสามารถและสร้างความเชื่อมั่น ทุกครั้งที่มีการซ้อมยิง ระบบนี้แสดงศักยภาพออกมาอย่างสมบูรณ์ ทั้งในด้านความเร็วความแม่นยำและพลังทำลาย การมี Sea Chaparral ประจำการทำให้